Playboy Luck and Love ชวนสาวกทุกท่านรวมพลังเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ กับงานเติมความรักเติมโลหิตด้วยหัวใจ ร่วมบริจาคโลหิตในวันวาเลนไทน์ Playboy ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จัดงานเติมความรักเติมโลหิตด้วยหัวใจ ชวนแฟนๆ Playboy ร่วมบริจาคโลหิตในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย บริษัทล้ำยุคมิเลเนียม สองพันสอง จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าแฟชั่น and accessory ภายใต้แบรนด์ Playboy โดยคุณคุณภูมิวัฒน์ หวังวรวงศ์ ประธานบริหารบริษัทล้ำยุคมิเลเนียม สองพันสอง จำกัด และอีกหลายท่าน รวมด้วยพระเอกหนุ่มแชมป์ชนาธิปโพทองคำ ศิลปินนักแสดงช่องสาม ร่วมงานดังกล่าว ซึ่งจัดต่อเนื่องมาตลอด ทั้งนี้ได้มีการมอบเงินสมทบทุนให้สภากาชาดไทย จำนวน เจ็ดหมื่น บาทด้วยค่ะ
ก็ก็งานวันนี้นะคะ โดยปกติแล้วอะค่ะ Playboy จัดงานเนี้ยมา ห้า ปีแล้วนะคะ ติดต่อกันก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากเลยค่ะ
งานวันนี้มีกิจกรรมทาง Playboy ทำอะไรบ้าง
ก็เราจะเชิญลูกค้าค่ะ วี ไอ พี ตอนนี้ก็ที่ลงทะเบียนแล้วมีทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า ท่านนะคะ มาร่วมบริจาคโลหิตด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ มีรายได้จากการขายเสื้อเสื้อคู่นะคะ Playboy ตัวนี้ค่ะ เป็นเสื้อในคอลเลกชันใหม่ของเรา อันนี้เราก็จะนำเงินมาบริจาคส่วนหนึ่งมาบริจาคด้วยอะค่ะ
อย่างแชมป์นะคะเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงาน
ครับผม ก็รู้สึกดีใจนะครับผมรู้สึกดีใจมากที่ทาง Playboy ชวนแชมป์มาบริจาคเลือดนะครับแล้วก็วันนี้แชมป์ก็จะบริจาคเลือดด้วยนะครับผม ใช่ใช่เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองก็บริจาคล่าสุดก็น่าจะประมาณปีที่แล้วครับไม่ได้บริจาคมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมใช่ก็เตรียมร่างกายมาเต็มที่เลยครับ
ในส่วนของพี่นะคะ
ครับ
พูดถึงงานนิดนึง
ก็อย่างที่บอกไปฮะเราเริ่มมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ เราต่อเนื่องมา ห้า ปี แล้วก็รู้สึกว่าปีที่แล้วเราจะไม่ได้ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ในของสภากาชาดเนี่ยครับ จริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยก็ขาดเลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็เลยจัดแบบเนี้ยทุกปีนะครับ แล้วเป็นไปได้เนี่ยเราก็พยายามที่จะจัดให้มากกว่านี้ บางทีเราก็อาจจะพาเอ่อรถของกาชาดเนี่ยครับไปรับ ที่อื่นอย่างที่บริษัทเราหรืออย่างที่ที่ต้องการนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เราก็เป็นเรื่องของการที่เราให้ทางลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็เชิญลูกค้ามาทั้ง วี ไอ พี แล้วก็เป็นทั้งลูกค้าปกตินะครับ หรือคนที่มากาชาดตรงนี้เราก็สามารถรับของที่นี่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับผม มาบริจาคโลหิตกันนะครับบริจาคโลหิตเนี่ยนอกจากทำให้เราได้บุญแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่สองเลยคือสุขภาพดีนะครับผมระบบไหลเวียนไหลเวียนเลือดดีนะครับผมแล้วก็ช่วยในการลดโอกาสการเป็นมะเร็งด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ